ก็จะให้พี่น้องได้เห็นภาพรวมนะครับ ในเรื่องของนาข้าวหว่านแห้งหรือข้าวนาหว่านเฮานี่แหละครับ ส่วนมากพี่น้องก็จะหันมานะครับ หันมาเฮ็ดข้าวนาหว่านกันนะครับ เนื่องจากอาจจะมีปัญหาเรื่องแรงงานนะครับ เรื่องแรงงาน เรื่องคน หรือว่านาดำครับ มันก็ลำบากครับ เพื่อจะได้ข้าวมาขาย เพื่อจะได้ข้าวมากินมาใช้นะครับ แต่นาหว่านก็เฮ็ดง่ายนะครับ ตัวนี้ นา 20 ไร่ 30 ไร่นะครับ เฮ็ดผู้เดียวก็ได้ครับ พี่น้องครับ บ่ยากครับ ก็ใส่ว่าเฮ็ดกับไผครับ เฮ็ดกับพี่ส้มเฮานี่ละ หรือรถอีส้มเฮานี่ละครับ หรือรถไถเฮานี่ละครับ จะวิธีการขั้นตอนพี่น้องก็สนใจนะครับ ก็อยากลองพิสูจน์เบิ่งนะครับ เกี่ยวกับนาข้าวหว่านแห้งก็สอบถามมาในทีมงานของคนเกษตรเงินแสนนะครับ ว่าเขาจะแก้ปัญหาเรื่องหญ้าจั่งใดครับ จะเฮ็ดจั่งใดนะครับ จะฉีดคุมจั่งใด หรือคุมฆ่าจั่งใด หรือจะแก้ปัญหาจั่งใดนะครับ ในช่วงพี่น้องข้าวมันใหญ่นะครับ จะหว่านปุ๋ย คันหว่านไปตัวนี้ก็พี่น้องคิดเอาว่ามันหว่านไปไผสิกินหลายกว่าหมู่นะครับ สิได้อยู่บ่ข้าว หรือสิได้หญ้า หรือดอกจะหลายกว่าเก่าปีต่อไป คิดว่าพี่น้องก็บ่ได้แก้ปัญหาเรื่องวัชพืชหรือเรื่องหญ้านะครับ ก็บ่ฮู้ว่าเป็นอุปสรรคใดแน่ก็บ่จักนะครับ อาจจะเกี่ยวกับเจ้าของนาเพิ่นเองก็เลยเก็บข้อมูลครับ ไปฝากพี่น้องครับ ผู้เฮ็ดข้าวนาหว่านแห้งครับ สอบถามรายละเอียดได้ครับ กับทีมงานคนเกษตรเงินแสนครับ 089 ครับ 9497441 ครับ ฝากพี่น้องไว้ครับ